ยังมันอุ้มหมามันขึ้น
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ เสาร์วันเสาร์ ที่ 27 ธันวาคมพ่อคำเพชรก็มาเอาบรรยากาศพี่น้องเฮามาแต่ยามเบ็ด ยามเปียกยามมองกันพี่น้องเอ
ปลาเปียกลองเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ไปไกลครับนี่
้ย ก็มีผู้หมานผู้บ่หมาน
ไปลอยไล่พุ่นว่าซะ
พ่อใหญ่ทศพรนี่บ่หมานพ่อโตกับพ่อคำเพชร
ระยะทาง 3 โลพุ่นครับไป กลับก็6 โลพุ่นได้ปลาเครื่องหางแดงตัวหนึ่งครับ
อันนี้ พ่อใหญ่ดามนี่ได้อยู่นี่พ่อใหญ่ดาม
กดดำ ปลาเสือครับ
นี่พ่อใหญ่ดามนานอยู่ตัวนี่เด้พี่น้อง
น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่ว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นบ่มันก็ บ่มันปานใดว่าซั่น
นี่ ปลาเปียกรองพ่อใหญ่ดาม ได้ปลาเข่งตัวหนึ่ง ปลากดหมอปลาเสือ
ยังไทยแล้วเลย
3-4 ตัวพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าก็เป็นตะเบิงอยู่ไดม่วนอยู่ได เอ้พี่น้อง น้ำก็ลดลงเร็ว เรือข้างโคกก็มี
โอ้ขังบ่สองลำเลยเรือ
เรือสองลำในข้างโคกแล้วพี่น้องเอาลงบ่ได้บ่
คือบ่ยับลงเรือ
เอาพี่น้องเอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ก่อนเมฆท้องฟ้าก็เป็นเกล็ดปูเกล็ดปลาอยู่พี่น้อง บรรยากาศ เด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ พุ่น ริมตะฝั่งโขง บ่มีไผมาน วันนี้หาคนมานยาก รอเจ้าหนึ่งพุ่นแล้วรอบ่าวสวยพุ่นละพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็เป็นเกล็ดปูเกล็ดปลาอยู่ ไปเบิ่งอีกก่อนพี่น้องไปเบิ่งปลาบ่าวดามอีกก่อน ให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆเนาะ เสียงเรือบ่าวสวยบ่วืนๆขึ้นมา เอาพี่น้องเบิ่งอีก มีเท่านี้ละปลามื้อนี้ กูได้ปลาได้ซ้ำนี่ล่ะนี่ไป ลองเรือลงไป ใส่ไปอัน ยามนี่ก็ใส่เวลาอยู่ ระยะทางก็ประมาณ 2-3 กิโลพุ่นไปกลับพี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่บ่คุ้มบ่คุ้มเนาะ ปลาบ่มีล่ะน้ำก็บกเร็ว น้ำบกก็บ่ถือน้ำขึ้นก็บ่ถือ โอ้บ่าวดามมาแล้วเว้ยจวดมาเลยผม มาแล้วอีกเจ้าหนึ่งพี่น้อง รอชมอีกเจ้าหนึ่งเนาะ ว่าสิมานบ่ พี่น้อง <coughs> น้ำบกเร็วเรือก็ข้างโคกเรือพายแล้วนี่มาเอาลงเรือนี่เด้อ พุ่นลำหนึ่ง น้ำลดลงเร็วเจ้าของเพิ่นบ่มาเอาลงเพิ่นว่าเพิ่นสิยาเลยบ่จักละนี่ มาเด้อมาเด้อมาเอาเรือลงน้ำเด้อ พุ่นพี่น้อง
เห็นมันทางโค้งมันเพิ่นสิบ่เอาซั่นเด้
บ่อยากได้เด้เนาะ เห็นว่าเอาก็เอาเรือในน้ำเด้
มีไร
มันกำลังข้างได้เหรอ
มันกำลังอยู่แล้วมันข้างแหล้วมันเอาไปบ่ได้ล่ะ ก็เสียวขี่แล้วบ่
ใช่ว่าท้องสายสิเอาเธอบ่เอาบ่ ไผว่าท้องสวยสิซื้อ
สวยก็บ่ซื้ออีไลก็สิว่าสิซื้อก็จักอีไล
ก็บ่ขายเลยล่ะ
คือได้ยินว่าท้องสายสิซื้อ 2,000 เฮาว่า
2,000 พอขายเลยเนาะ
ว่าคันเว้านำ
ก็ละขาย
ขายตัวเนี่ยเจ้าของบ่ได้เบิ่งบ่ได้
ว่าเช่าพุ่นล่ะมันพอขายได้
อยู่เบิ่งจู้ยัง
แย่ง
คือจังซี่แหล้วนี่บัดนี้สิมเลยโดดเด้นี่
ไว้ถ้าข้างโคแล้วก็เลยได้เจ้า
ขายในข้างอัน 2,000 นั่นนะละขายคันมันว่าบ่แม่นว่าสิเว้าหุ้มเอากันว่าคันว่าสิเช่าสิเฮ็ดบ่ได้เลย
เฮ็ดบ่ได้ก็ขายโลด
เนาะ ขายหล่นแล้ว 2,000
ขายโลดแล้วเนาะลุงแหล่
ว่าการตัวก็ขายโลดบ่
ผู้เบิ่งอยู่ออกอยู่เขาแต่อยู่ขึ้นมาน้ำขึ้นก็อยู่ขึ้นบ่สวย
ไผสิมาเบิ่งลูกหลานเขาก็ยากของเขาเด้
คือจังซี่แหล้วนี่มัน
คือลงบาดขี้ขาดแล้วลงได้บาดบกก็บกไหวว่าดิ
อันที่แหละนี่
ว่าจะทนตูดลงบาด
เอาลงบ่ได้ล่ะคันบ่หาหมู่หาพวกเอาลงอีกนี่
ลาคนนี่
มันหนัก โน่นมันเบาเด้อนี่
ตามนี่ทางไกลนี่ ตามไปนี่
ดันหัวมันลงหันเนาะซอยกันนี่
ไปก่อนซอยกันนี่ไป
เอาลงเอาลง
เอาลงได้
ปลาไว้มันห่วย
พ่อ
แหงมุ้ยไผเอาลงได้ถ้ามันสูงขึ้นมา
เขาก็ยากก็ซ่าเด้เพิ่น
มา
เขาขาย
กันก็ซ้ำของกันหลายคนนี่
ไป
เอาลงไว้เขามาซื้อกันเขาเอาไปเขาแล้วก็ขายโลด
ถ้าบ่หลวง
ขายโลด
ฮะ
ถ้าบ่ช่วยก็ต้องจับมองอยู่
ขาย
บ่นะมันยังคอยเอาลงได้ดอกด้ามอยู่ผู้เดียวยังไปเวิงเวิงเว้ย
เอา
เบิ่งดูเบิ่งดู มันหนักอยู่บ่ อันเดไปอยู่ไปอยู่ ดึงยกว่าพี่ยกว่าพี่ดามยกว่าพี่พี่ดามหมองมันตามนี่ ยกมายกมาสั่งหมู่ดอกปอกเพชร
หาแนวใหม่มาเนี่ยน้องไผบ่มีโว้ยสุกแลน
ค่าน้ำก็พ่อน้ำไม่จะมากราบซาไปทางไหนผม
ซาออกซาออกอันนี้กาซาตัวฮะ อันนี้ฮะ
สาน้ำออกก่อนละ จังเบา
โอ้ยคือว่าบ่เห็นกาซา
มันแน่ไม่ตัวสีแดงๆนี่โมเมนต์ นี่หดปลาที่
บอกเขามาเบิ่งเอาเดี๋ยวนี้มื้อนี้ว่าซั่น
นี่หดปลาฟรีเลียนปลาหมาเนี่ยมีหด
ไร
เอาเรือลงน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยซอยกัน
ยังใหม่อยู่เรือนี่
เจ้าของเพิ่นหังเจ้าของเพิ่นก็ป่วยบ่สำบายก็เลยอ้ายน้องซอยกันเอาลงให้เพิ่นคันสิขายก็ขายเด้อ ว่าสิบ่บอก
2,000ขายเลยนะ
ซอยขายโลดนะ อู้ ตามหลักมัน1,500ก็พอขายนะคันมีผู้ซื้อนะเว้ยเจ้าของบ่ได้ขี่ หรือพ่อใหญ่แหล่สิเอาไว้บ่ อ้ายก็สุดแล้วเว้ย
มันข้างแบบนี้แล้วมัน สิตีมันซื้อ
ถิ่มซื่อๆนะ
สิแตก มันแตกแล้วแห้งบ่ซื้อได้
ยังบ่ซื้อแล้วเว้ย เดี๋ยว พ่อใหญ่แหล่กันนี้แหละทาเบาสวยก่อน
มายางไปยังอีก
เออ
มีบ่มีไฟบ่มีดอกแก้วนี่
บ่มีดอกมันลอยน้ำนี้เบิดแหละ
น้ำตูดลงมานี่ข้างละสองละสามนี่ เด้
มีไฟห้องหัวก็ลงไล่อยู่ดอกหว่า
นี่ไปห้องหัวสิเลย
โอ้มาละบ่าวสวยจวดจวดมาเลยพี่น้องเอ้ย
ขา สวยประมาณ
เออ เด้เอาอันนี้มันนี่ติ ไม่มากะโลกมันนี่อันไปห้องก็บ่ได้บ่นี่เพราะมันกิ่งไปนี่
บ่ได้แล้วมันหน่อย ไฟก็บ่จักดามนี่
ใครก็บ่มีในห้องว่าไม่กะโลกนี่กิ่งลงเลยหั่นนั่นละยาวอยู่ได้ ห้องไว้
มันบ่ถูกมันบ่ได้เบิด
เออ โอ้จวดจวดมาแล้วพี่น้องพุ่นบ่าวสวย
ผมบ่สู้หินนี่
แมน แป๊บหนึ่งบ่าวสวยเข้ามาก่อน โอ้
แดดจวดขนาด
จวดขนาดเลยคนมานนี่
แห้งแรงแห้ง
แห้งแลนแห้งอวดหมู่ขนาดเลยพุ่นไปทางใดล่ะพุ่นเพิ่นไปตีโค้งพี่น้อง ตีโค้งเพิ่นจะเอาหางเรือขึ้นเรือ โอ้คนมานมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วครับเขามาอีกแล้วลำหนึ่งครับ
โอ้ ฟ้องเรือ เครื่องใหญ่หลายเครื่องเก่าพุ่นฟ้องเรือพี่น้องเอ้ยพุ่น ว่ามันคลื่นน้ำทะเลเอาโลดเว้ยเอื้ออยู่ พุ่นนะ
หนึ่งเพียกลองเข้ามาอีกแล้วหนึ่งคน เบิ่งหาชมน้ำกันครับ เป็นกินน้ำด้วย
ไผก็เว้ยลองยังเห็นแต่อยู่เทิงก็บุ้งก็มุ่งลงมา ไผหนอง ลำนั่นน่ะน้อง เอาพี่น้องจะมาลุ่นป้ามาลุ่นป้าในน้ำบ่าวสวยแล้วสิมันบ่ครับผม มามามาบาดนี้มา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 ซอยกันบาด3-4คนบ่ลงบ่ มามามาเอาเรือลงน้ำซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง
นี่แหละได้ไหมไพ่
เอาลงแล้วพี่น้องลงแล้วไหลหลวดๆไปเลย
ตั้มไปนอกๆกู ทางเหิงมันแตกมันหิกได้
ตัวน้อยพอเด้อดามเว้ย
เขาบ่ซื้อได้มันแตก บอกเขามาเอาอยู่นี่เด้อ
ลงแล้ว
ไปแล้ว บอกวิไลที่มาเบิ่งเอา บอกแล้วโหลดไปในเปเขาซื้อซำได้ขายซำนั้นว่าซั่น
เออ
บ่ทนที่สิเบิ่งไหนแล้วมันแตกกันดิ
บ่ต้องไปขอราคาเพิ่มเขาซื้อเท่าไดขายซ้ำนั่น
พยายามพยายามถ้าได้ลาบ
โอ้พอยังตัวเราขึ้นเรามาแต่เทิงผลได้คอยลองลงมา
นี่เอามาเบิ่งเขาก่อนสิว่าเรืออยู่ในน้ำเขาก็สิซื้อ
ซื้อสำได้ขายสำนั้น
อ่ะ
ตัว
มันลอยน้ำอยู่ตัวเรือตัวนี่ติ
เออ
แบบข้างอยู่โคกมืออื่นมือแห้งแตกเขาก็แห้งบ่ซื้อแล้ว
เจ้าโคกเต็มมัมมัน
แม่น
เขาบ่สึกบ่อยากซื้อได้เรือข้างอยู่โคกทั้งซื้อทั้งหามลงน้ำเนาะ
มันแตกทั้งวันนี่แล้ว
พี่น้อง
โอ้จะเอาขึ้นเอาขึ้นเอาบาทนี่
เออ
น้ำเลย
ถือข้อโตสามตัว
อีหลีได้เรื่อยอยู่โคกบ่อยากซื้อได้บ่หมู่
แต่ว่าอย่าวิทย์อยู่แนวแนวเบิ่งพวกแนวมันตากแดดมัน
ถืออยู่ลุ่ม
มันตากแดดมัน
หาลายพุ่นติ
ตากแดดมันเงียงสิได้บางหัน
มันเที่ยงอยู่เนาะ
ยังไข่อยู่
เรือมันอันนั้นมาหัน
มันสิขึ้นอยู่ดอกแล้วมันถึงน้ำ
เออ
มันถึงน้ำมันขึ้น
มาปลามาเบิ่งมาโซ่มาลุ่นมา
เอาลง เธอก็ซ้ำมันได้ขายหั่น
ไปหากินเขตแดนเขาเขาดาว
เขาเว้ย
ว่าเพิ่นว่าโตแล้วตัวนี้บ่จักนี่แล้วพี่น้องเอ้ยก็ว่าไป
โอ้เจ้าเป็นเพียกอยู่หันเราก็
ผมมี
จังนู้ย
บอกอยู่
ตัวใหญ่เลยแม่นบ่
ไอ้เจ้าว่าเพียกอยู่นี้ว่ะ
เออหาละ
บอกอยู่มันมาใส่
ว่าบ่มีตัวใหญ่หรอกยามใดก็ได้
เออ
บางเทื่อมันก็ยังบ่มีเพียกอยู่นี้ว่ะ
ผมมันยังเลิก ถึกโบกบ่จักก็เอาหาจุ่มลงนั่น
แล้วคือบ่ลงวะ โอ้คือเลือกท่า
ถึกโบกที่หั่น
ใส่เสือกอยู่ใส่บ่
ให้มีอีก
อันนี้ไม่สองไพ่หัน หันไม่ตัวนี้ไม่สาวเดไปให้ถือหัน
ถึกโบก
เสือกต้องสวยอยู่บ่ติวะ ตัวใหญ่เสือกพวกนี้เรียก
นี่มันเป็นตาดนี่นี่
แม่นบ่เสือกไปล่ะ
เสือกไผหรือสองเจ้าอยู่บ่
แม่นตัวนี่ ถึกสวยบ่แม่นบ่
เออดึงไปดึงลงน้ำดู
เสื้อลำนี้ก็แม่มึงไปตั้งงอนที่กับบ่งอนไหน
บอกแล้วนะว่าสัตว์อย่ามาทับพวกกูปลาดุกมันลุดมาแล้วว่าสัตว์
มันบ่งอนปานใดได้เรือลำนี่หั่นมันแม่มึงอ้อมไปล่างบ่งอน
ลงไปล่าง ลงไปล่างก็คือบ่เว้าให้เฮาสั่นอยู่กับหางเราหา บ่บอกตัวเจ้าว่าเพียกเจ้านี่คือบ่บอกเจ้ามาให้ข่อยกูไปจักบ่วะ
เสียผู้นึงเก่งให้
แต่ผู้เพียกไผว่าเพียกเพิ่นจะพูดว่า ลงมาหาล่างเฮายานอยู่หักก็คือบ่ว่าเพียกเต็งคือบ่ยามคือบ่ปากซะ บ่ปากก็บ่ปากบ่เจ้าผู้เจ้าเนาะ บ่มีปากนั่น
ไปใส่เพียกเต็งอันเพียกเขาเจ้าจมพี่น้องเอ้ย
ไผแหล่แล้วถ่าจะลอยไผแหล่นี่ ใช่
เออ
คอยทับของเรา เว้าบ่ได้ที่ไผแหล่เว้าก็หายขึ้นแล้ว
เพิ่นได้จักโตเฮ้ยบ่าวสวยได้ปลาจักโตหั่น
ไผก็ดำ ไผก็ทา
แหล่นี่เซ่นะไผแหล่
ไม่แน่ใส่เว้ย
แล้วเราบ่ว่าเราไผแหล่เราบ่หายเพราะ
แหล่นี่เซ่เด้แหล่มาขอปานเด้
เราไปหาอยู่สำโรงอยู่ไหน
เอาเราไปหาปลาอยู่บ่ฮะไปเลยเนาะ
หาเราไปหาสำโรงเนี่ย
แลบ่จมเดียวนี่หั่น
บ่แม่นไผแหล่จมไผแหล่จมบ่สิได้เนาะคนจักเป็นได้หายมันนี่บ่
เออ
แต่เราถ่าจูรูจูรูอยู่นะพยายามแล้วจังยามมาหาเรา
บ่ยังแลกันไม่เลือก
คนอื่นที่จักมันดัง
บรรยากาศมาแต่หาปูหาปลาคุ้ยกันพี่น้องเอ้ย
โอ เพิ่นได้แต่ปลากดดำ
สิได้อยู่พี่น้องเอ้ยครับอยู่หัวเรือพุ่นละเบิ่งละ
สาม
ได้เยอะจังรอเบิ่งเพิ่นขึ้นมาเนาะ
ขาวของปลายาง ดำหาโตพี่น้อง
พาดไปตัวใหญ่
เอาเปียกลองเจ้า
โอ้จะกดสาม
โอ้เรือไผละเว้ยอยู่ในแพอยู่นอกพุ่นด้วยหันเว้ย
ก็ยี่ลูกมูลสวยเส้นต่อ
เนี่ยแหละ
โอ้เพิ่นว่าลงของบ่ได้คือไปถิ่มอยู่กลางพุ่น
ไป ต่อของข่อยหัน
บาดเขามาเพิ่นเขามาแนวใดล่ะ ฮะ
ลุยมาโหลดเด้
ฮะ
เส้นทั้งขาง
ว่าแหลุยมาโหลดเด้ว่า
ลอยมาเลย
วันนี้กูบ่เฮ็ดเอาของผู้ลุงไปนำพุ่น
บ่ถือข้อโตเส้นขางทับไปแหลกก็บ่ถือเส้นสองทั้งบ่ถือข้อโตสามเส้นเดียว
เออ
ไปสองโต
ไผอีกเห็นหยังอยู่เทิงพุ่นคืองุ่มกันถีบอยู่พุ่น
แต่น้ำแห้ง
ไปพ่อลูก
บ่ไปตัดเนาะ ถ้าพ่อตัวทำน้ำเข้าจมก็หายแห้งบ่มาน ไม่ยังอารมณ์เสียแต่เศร้าแท้ อันทิมวัดกูบอกเลยตัวจะทับมาทับ
แล้วเฒ่าเตือนแล้วบ่
เขาจมก็หายแห้งบ่ถือบ่ดาม
แห้งบ่ถือมันยังก็อารมณ์เสียแต่แห้งบ่ถือ
สามเทื่อนี่ได้เฮาใส่เปียกลองอยู่ท่านได้ป้าพักโตอยู่
แล้ว เฒ่าเติบแล้วบ่บ่แม่นพ่อใหญ่ภาคบ่
บ่ได้พ่อโต
ผมก็ว่าพญาเบิดว่าพญาเบิดพญายังวะ พญาหุ้ยพญา
พญาเลียนนี่บูดเข่งนะเว้ยเนาะ
กูเลยเด้
ฮะ
ว่าขี่รถส้นอยู่ได้ว่ะ
พญาเลียนเข่งเพิ่นบ่อึดเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดเพียกลองได้พ่อใหญ่ทศพรพุ่น เอ้ยมีเข่งมีหยังคือเพิ่นน่ะเด้ ฝึกใหม่พี่น้องฝึกใหม่
พญาหุ้ยหุ้ยบ่เปิดให้จักก็อยู่
เอาว่าขึ้นมาโซ่บ่าวดามเอ้ยบ่าวสวยเอ้ย
พญาหุ้ย
ปีใหม่
มาแต่กรุงเทพแล้วไผก็ได้เพิ่นเด้เรือเพิ่นมาท่ารับพุ้นโอ้เขาว่าเรืออิหยังเรือเขาจะมาท่ารับพี่น้อง เรือฝั่งสป.ลาว
ดูเส้นลุมสามปืน ของเป็นของขาดมาขาดวัด
แล้วเขาขายโลลายมันได้สวย ปลาโกดำ 150 เขาว่า
150 120 140เดี๋ยวนั้นสื่อผู้สื่อก็ได้ เดี๋ยวตะค่าลม
อยู่ของนี่มันบ่มีที่ติดเฮ็ดจังได๋น้อ
ป้าน้อยก็บ่มีบ่ลงมาแต่
เอาพี่น้อง
ก็มีปลา
สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการ
บ่ได้ลงมา
รับชมเนาะทุกการรับชม คลิปนี้พ่อคำเพชรก็เอาบรรยากาศพี่น้องเฮามาหาปูหาปลาให้เบิ่ง
หนาวคือเว้ยผมเห็นอยู่พวกนี้ตัวขี่รถลงมาหั่น
อันนี้คือ
มาลูกกินกาแฟอยู่
ภาพสวยๆงามๆนำพี่น้องน้ำโขงลดลง
ส่วนน่ะมันคันมาก็มาก่อนพวกยาน
แต่มื้อเช้ามัน
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
หนาว แต่ว่ามันจะหนาวแห้งลงยามมื้อเช้า
พอกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่